ชมนี่ครับคือพระเอกของการดับเพลิงครั้งนี้นั่นก็คือรถดับเพลิงแบบหอน้ำความสูง เก้าสิบ เมตรสำหรับอาคารที่มีความสูงประมาณ สามสิบ ชั้นนะฮะเห็นแขนยาวๆของเขาไหมฮะเขาปฏิบัติการอย่างไรทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นเพลิงนั้นดับลงได้ดังนั้นวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่สถานีดับเพลิงคลองเตยไปเจอพระเอกคันนี้กันนะครับ คุณผู้ชมฮะเราได้เห็นปฏิบัติการในขณะที่เกิดเหตุไปแล้วนะครับแต่เพื่อให้เห็นเจ้ารถคันนี้ของจริงวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่ฮะสถานีดับเพลิงที่คลองเตยและคุณผู้ชมเนี่ยข้างหลังข้างในนั้นนะฮะนั่นก็คือเจ้าแขนยาวหรือว่ารถดับเพลิงชนิดหอน้ำที่มีความสูงเกินกว่า เก้าสิบ เมตรนะครับหรือว่าดับเพลิงเขาเรียกว่ารหัสศูนย์หนึ่งนั่นเองเดี๋ยวเขาจะออกปฏิบัติการจำลองปฏิบัติการให้เราได้เห็นว่าเจ้าแขนยาวเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะฮะ และตอนนี้ผมมาถึงที่สถานที่ที่จำลองแล้วฮะเพื่อให้รถดับเพลิงชนิดหอน้ำหรือว่าแขนยาวของเราสามารถที่จะยืดแขนขึ้นไปบนฟ้าได้นะฮะเดี๋ยวมาดูวิธีการในการตั้งรถคันนี้นะครับ โอ้โหตอนนี้เรียกว่ากระเช้ากำลังขึ้นแล้วใช่ไหมหัวหน้าฮะ
ใช่ครับผมใครที่กลัวความสูง
นี่ ครับ
ก็ไม่แนะนำให้ขึ้นเพราะเจ้าที่ดับเพลิงจะมีการทดสอบความสูงนะครับแล้วการใช้ปฏิบัติการจริงตัวนี้ตัว
อ่าฮะ ครับ
safety เวลาใช้แรงกระแทกมันจะมีการเหวี่ยง
ครับ
นะสำหรับคนที่เชี่ยวชาญจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการขับกระเช้า
อ๋อ
มีขับกระเช้าสองด้านด้านบนกับด้านล่างที่อยู่ข้างล่างคนขับกระเช้า
ครับ มันมีความจำเป็นแค่ไหนครับที่เราต้องต้องใช้กระเช้าแล้วก็รถหอน้ำขนาดนี้ฮะ
มีความจำเป็นครับเนื่องจากว่าอย่างเช่นสถานีดับเพลิงคลองเตยมีตึกถึงที่สุดในกรุงเทพมหานคร
ครับ อ่าฮะ
สังเกตดูครับรอบๆข้างนี่คือในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โอ
ของสถานีดับเพลิงคลองเตยที่ดูแลอยู่
้ ครอบคลุมพื้นที่ตึกสูงแบบนี้
ใช่ครับต้องมีรถประเภทนี้
ครับ ท่อนเดียวนี่สูงแค่ไหนแล้วพี่ประเมินจากจากสายตา
ห้าสิบห้าเมตร
ห้าสิบห้าเมตร
รถหอน้ำนี่จะเป็นรถหอน้ำที่อยู่บนนะฮะแล้วก็มีหัวฉีดอยู่ด้านนี้ครับ
ครับ นะครับหัวฉีดครับโอ
หัวฉีดด้านนี้ครับนี่คือหัวฉีดที่ต่อรถจากข้างล่างขึ้นมาส่วนมีอันนี้ก็คือลักษณะของท่อต่อต่อสายสูบน้ำเมื่อถ้าเกิดว่าเข้าไปถึงปุ๊บเจ้าที่ดับเพลิงพร้อมกับสายสูบน้ำพร้อมหัวฉีด
้ อืม ครับ ครับ
บุกเข้าไปในอาคารที่มีความสูง
อันนี้คือต่อเข้าไปในอาคารที่ถูกเพลิงไหม้ได้เลย
ใช่ครับผม
ครับ
มีการตกนะฮะ
Safety first ครับ
อ๋อปล่อยน้ำได้ปล่อยน้ำได้
โอ้โห นี่ฮะ
ฮะ
กำลังฉีดน้ำเลยนะครับมันมีหัวก๊อกหลายแบบใช่ไหมพี่
เดี๋ยว อ่าหลายแบบครับคือมีสเปรย์สเปรย์เล็กสเปรย์ใหญ่
ครับ อ่าฮะ
อ่า
เพื่อใช้ประโยชน์ต่างกัน
ป้องกันกลุ่มควันลักษณะนี้ถ้าเกิดควันไม้มากๆเราสามารถทำเป็นสเปรย์
ครับ ครับ
เป็นเป็นม่านน้ำเหมือนล่มป้องกันกลุ่มควันและผลักดัน
อ๋อ ครับ
อ่าวันนี้ผลักกลุ่มควันออกไปได้